พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัย เข้ามาในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับจากพิษณุโลก ตอนนี้ก็ถึงสิงห์บุรีแล้ว เพื่อที่จะไปขึ้นศาลจังหวัดสมุทรปราการนะครับคดีของคุณอัจฉริยะ ซึ่งแจ้งความจับผมในข้อหาหมิ่นประมาท ก็เลยขออนุญาตไลฟ์บนรถ นะครับเพราะว่า ไลฟ์ข้างนอก รถก็ไม่สะดวก เท่าไหร่ มีเรื่องที่จะคุยนะครับก็เรื่องซึ่งเกิดขึ้น ในสังคมปัจจุบันนี้ หลังจากการเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา มันเป็นตาบาปของสมาชิกวุฒิสภาจริงๆครับ ตอนนี้กระแสโจมตีสว ถล่มทลายเลยทีเดียว นะครับ เมื่อวานนี้ ทางกลุ่มคาร์ม็อบ ก็เดินทางไปมอบหนังสือเดินทาง ไปมอบใบลาออกให้กับสวสายทหาร ไม่ว่าจะเป็นทหารเรือทหาร บก ทหารอากาศหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ตำรวจ แล้วสุดท้ายก็ไปจบกันที่มาบุญครอง นะครับตรงลานซึ่งเป็น ห้องสมุดกทม. แล้วก็สลายคาร์ม็อบกันไปไม่ยืดเยื้อนะครับ เป็นการแสดงออกทางสัญลักษณ์นะครับแต่มันก็ทำให้รถติดนะ มันก็ทำให้คนเขารำคาญ ก็อย่าทำบ่อยๆแล้วกันนานๆทำทีก็ไม่ว่ากัน เพราะการแสดงออกแบบนี้มันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับสวแล้วครับสวเขาไม่มาฟัง เขาไม่สนใจด้วยเขามีธงอยู่ในใจแล้ว และการที่สวอย่างไรเขาก็ไม่เลือก คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วครับสวส่วนใหญ่นะ ยังไงเขาก็ไม่เลือก คุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีหรอกครับ อย่างไรเขาก็ไม่เลือกคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีหรอกครับสวกลุ่มนี้ชุดนี้ ก็เปรียบเสมือนเครื่องจักรนะครับแล้วก็โดน memory ใส่เข้าไป มีกลุ่มไลน์ของกลุ่มสว ก็หลุดมาไม่รู้ของจริงของปลอมก็มีการบรรยาย น้อยอกน้อยใจของสวผู้หญิงคนหนึ่ง บรรยายซะยืดยาวเลยนะครับในกลุ่มไลน์ของเขา ก็พูดไปตรงๆว่าเขาโดนกล่าวหา มีเรื่องกล้วยเข้ามายุ่งด้วย มีเรื่องตำแหน่งเข้ามายุ่งด้วย อะไรทำนองนี้ ถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับมันก็เป็นทุกขลาภของสวนะ คือการที่เรารับแต่งตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาแล้ว เงินเดือนเงินประจำตำแหน่งเงินนู่นเงินนี่ก็แสนกว่าบาท โดยไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องไปทำงานนะอาชีพหลักก็คือประชุมสภา อาชีพรองก็คือไปประชุมกรรมาธิการ ก็ได้เบี้ยเลี้ยงอีก คนหนึ่งก็เป็นหลายคณะแวบเข้าไปห้องนี้หน่อยเซ็นชื่อแวบไปห้องนี้หน่อยเซ็นชื่อก็โอ้โหได้เป็นกอบเป็นกำ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ได้เงินด้วยแล้วก็ได้มีชื่อเสียงด้วย ไปเดินไปไหนมาไหนก็โหเป็นสมาชิกวุฒิสภาเป็นสว แต่หลังจาก18กรกฎาคมไม่ใช่18ดิ13กรกฎาคม ไปไหนมาไหนไม่กล้าประกาศว่าเป็นสวครับ อาย นะครับ ลูกหลาน เหลนหลน ไม่กล้าประกาศครับว่ามีญาติเป็นสว แม้แต่ลูกสาวคุณหญิงพรทิพย์ ก็ออกมาบูลลี่แม่ตัวเอง นะครับ แล้วก็สวท่านหนึ่งนะครับชื่ออะไรนะ เป็นลูกชาย ของจุฬาราชมนตรีนะครับเป็นอาจารย์นะ ท่านก็บอกว่าที่ท่านลงออก เห็นด้วยที่ให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะว่า อาจารย์ท่านนี้ก็ยังเด็กอยู่นะ ยังอายุยังไม่มาก ท่านก็บอกว่าพอหมดวาระการเป็นสวแล้วท่านก็ต้องกลับไปสอนหนังสือตามเดิม เพราะอาชีพของท่านเป็นอาจารย์สอนหนังสือ ถ้าเกิดไม่ยกมือเลือกคุณพิธาแล้วท่านก็บอกว่าไม่รู้จะไปสอนหนังสือเด็กยังไง ไม่รู้จะอธิบายให้เด็กฟังอย่างไรว่าทำไมไม่เลือกคุณพิธา เพราะว่าเสียงส่วนใหญ่ของประเทศ เลือก พรรคก้าวไกลเลือกคุณพิธา มากที่สุด นะครับ แล้วการประกาศการหาเสียงก็มีจริงๆไม่ได้มีเกี่ยวกับการแก้ม.112 มาตราเดียวหรอกครับ มีเรื่องราวเยอะแยะ ที่พรรคก้าวไกลหาเสียง จะลดกำลังทหารกำลังพล จะไม่ยกเลิก การเกณฑ์ทหาร จะพยายามสร้าง ธุรกิจคล้ายๆโอท็อป แบบที่สมัยคุณทักษิณทำ เพื่อให้คนธรรมดาได้มีกิจการไม่ว่าจะเป็นสุราเสรี แล้วก็มีอะไรเสรีหลายๆอย่างมีสมรสเท่าเทียม นะ พวก หลากหลายทางเพศสามารถแต่งงานกันได้เพราะตอนนี้มันมีปัญหาในด้านกฎหมาย สมมติว่า เป็นผู้ชายกับผู้ชาย นะ เป็นเกย์คิงกับเกย์ควีนก็ เป็นคู่รักกัน ก็อยู่กันฉันสามีภรรยาแต่ไม่ได้จดทะเบียนครับมันก็มีปัญหาในเรื่องกฎหมาย ว่า เรื่องมรดกเรื่องสินสมรสเรื่องอะไรนี้เขาก็จะทำให้เป็นสมรสเสรี แล้วก็จะขึ้นภาษี กับพวกเศรษฐีทั้งหลาย ขึ้นค่าแรง ขั้นต่ำ ก็มีหลายอย่างครับที่เป็นนโยบายของพรรคก้าวไกลไม่ได้เกี่ยวกับแก้มาตรา112มาตราเดียวแล้วผมจะบอกให้สวทุกคนนะ แม่งรู้อยู่แล้วว่ามาตรา112นั้นแก้ไขไม่ได้หรอก เพราะมันไม่ใช่ง่ายกฎหมายแต่ละกฎหมายขนาดแค่ กฎหมายกัญชานะครับ ที่พรรค ภูมิใจไทยทำมาโอ้โหกี่วาระกว่าจะมาสดสิ้นจบไปแล้วมีกรรมาธิการมีการผลได้ผลเสียมีหมอมีอะไรเยอะแยะมากมายถึงเวลาก็โดนเทก็ไม่ผ่าน นั่นเป็นกฎหมายกัญชานะ มันเล็กน้อยจิบจิบมากกว่าการแก้มาตรา112มันยังไม่ง่ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นข้ออ้างครับ ข้ออ้างเท่านั้นเองจุดประสงค์คือฟันธงปากธงมีธงไว้ในใจแล้วไม่เอาพิธาไม่เอาไก่ก้าวไกล จริงๆ มันก็เลย เป็นตาบาปของสวชุดนี้ แล้วก็เป็นตาบาปของสวทุกชุดเลยครับที่ผ่านมาพอพูดถึงสวก็จะยี้กันยี้กันยี้กัน จริงๆนะครับไม่ได้มีการโก้ไม่มีการเท่อะไรเลย ก็วันที่18นี้ก็จะมีปัญหาอีกก็จะมีสวอย่างเสรี เขาก็มาบอกว่า ส่งเรื่อง เสนอพิธาไม่ได้มันเป็นนู่นนี่มาตรา41ข้อบังคับ41อะไรก็ไม่รู้เขาไม่หาเรื่องมา โอ้โหพวกนี้ก็เก่งเก่งมากๆเก่งจริงๆผมยังไม่เห็นสวชุดนี้ทำอะไรเพื่อชาติบ้านเมืองเป็นชิ้นเป็นอันเลย4 ปีกว่าที่ผ่านมา ทำอะไรมั่งวะ เอาจริงๆไม่ทำอะไรเลย และสิ่งที่ต้องทำต่อไปนะก็คือยกเลิกยุบนะครับ ถ้าแก้กฎหมายได้ถ้าทำอะไรได้ก็ตามยุบไอ้องค์กรอิสระทั้งหลายเลยไม่ต้องยุบหรอกครับปลดแม่งออกให้หมดเลยไอ้คนที่คสช.เป็นคนเลือกมาครับไม่ว่าจะเป็นปปช.กกต.หาเหวอะไรทั้งหมดเลยต้อง ไม่ต้องยุบแต่โละทิ้งให้หมดเลยแล้วก็เอาคนที่ แบบ มีความสามารถจริงๆแล้วก็เข้าไปก็ต้องสัญญากันก่อนนะ สมมุติว่าจะเลือกผมเข้าไปเป็นปปช.จะเลือกผมไปเป็นกกต.ผม กับไอ้คนที่เลือกต้องสัญญาก่อนนะว่า กูกับมึงอะไม่มีบุญคุณกันนะเว้ย กูเข้าไปแล้วกูจะ ทำตามที่ใจกูนึกทำตามอุดมการณ์กู ถ้ากูไปเป็นกปช.นะถ้ามึงทำผิดกูก็ลากมึงเข้าคุกนะเว้ย ถ้าไปกูเป็นกกต.นะถ้าพรรคมึงทำผิดกูก็จะยุบพรรคมึงนะเว้ย ต้องคุยอย่างนี้ครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับมันต้องมีซุปเปอร์ฮีโร่ต้องมีคนดีๆ ออกมาทั้งนั้นบ้านเมือง มันก็ไม่พัฒนาไปถึงไหนเลย อ่ะผมจะบอกฮะ นะ เดี๋ยวก็มารุ้นกันแล้วกันแต่ผมก็อยากให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยแม่งกอดคอกันตายกอดคอกัน โดดเหว อย่าแกะออกจากกัน เป็นฝ่ายค้านก็เป็นแม่งด้วยกัน ให้ฝ่ายนั้นเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยให้มันเป็นไป เดี๋ยว พอมี งบประมาณ ต้องเข้าสภา มันก็ไม่ผ่านอยู่แล้ว หรือมันจะมีปัญญาไปแจกกล้วย ให้เป็นเสียงข้างมากตอนนี้มันมี180นะ ไปแจกกล้วยอีกเท่าไหร่วะอีก70 70 80โอ้โหมันจะไปแจกใครได้วะ ไม่ได้หรอกดูแล้วไม่พอ พอกฎหมายไม่ผ่าน มันก็ต้องลาออกหรือยุบสภา ใช่ไหมให้บิ๊กป้อมลุงป้อมเป็นนายกลาออกหรือยุบสภาก็ไม่เป็นไรลุงป้อมก็จะได้เป็นนายก สัก3 เดือน6 เดือน ก็เป็นเกียรติประวัติของท่านท่านก็ไม่ค่อยอยากเป็นนานหรอกอยากเป็นนิดเดียวเท่านั้นแหละนะ แต่ก็อีกอะพอยุบสภาเลือกตั้งใหม่ไอ้สวชุดนี้แม่งก็ยังอยู่อีกอะ นึกออกไหม พวก เป็นตาบาปของมีชัยตาบาปของบวรศักดิ์ ตาบาปของวิษณุไอ้พวกนิติกรบริการเนี่ย คิดดูมันเขียน วาระของไอ้สวชุดนี้5 ปีอะ นึกออกปะมันต้องการจะให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายก2 สมัยอะ ถ้า4 ปีเท่ากับสสนะมันก็จบพร้อมกันนะมันล้ำมา5 ปีเว้ย แม่งโคตรฉลาดเลยแม่งฉลาดแกมโกงอะ มีชัย คือจบไปแล้วสิ่งที่ดีๆที่ทำมาทั้งชีวิตมึงจบไปละไม่ใช่มึงอะคุณจบไปแล้ว นะ หมดสภาพไปแล้วไม่มีใครเขากราบไหว้บูชาคุณหรอก จะบอกให้ แล้วตอนนี้มันก็โดนทัวร์ลงไงไอ้พวกสว แล้วตอนนี้จะมายุ่งเรื่องเมียน้อยแต่เมียน้อยนี่แม่งชิบหายเลย แม่งจะโดนกันทั้งครึ่งสภาละ นะ <laughs> จริงๆใครก็มีว่าเมียน้อยเมียน้อยมีกิ๊กมีอะไรก็ชิบหายสะดุ้งกันเลยก็อย่าไปกลัวสิถ้ามึงไม่ทำผิดมึงก็ไม่ต้องกลัวดิวะ กลัวอะไรถ้ามึงมีกิ๊กมีเมียน้อยจริงก็เปิดเผยไปสิก็ไม่ได้ผิดอะไรเปล่าวะ <laughs> ใช่ป่ะมันผิดกฎหมายเปล่าวะหรือไง ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้เรื่อง โอเคก็ต้องโดนอย่างนี้แหละครับ เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับด้อมส้มไม่ได้เกี่ยวกับติ่งส้มอะไรหรอก มันเกี่ยวกับคนประชาชนนะเขาเบื่อมึงเขาเกลียดพวกมึงเขาแค้นมึง นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูนะว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นอะไรต่อไป ถ้าพรรคก้าวไกลถึงขั้นยุบพรรคนะ มันก็จะเกิดการนองเลือด ขึ้นแน่นอนนะครับม็อบแม่งจะรมเยอะแยะมากมายจริงๆแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าแล้วพรรคก้าวไกลก็มี ประสบการณ์นะจากพรรคอนาคตใหม่ พรรคอนาคตใหม่ก็มีประสบการณ์จากพรรคไทยรักไทย ว่าตัวเจ๋งๆเบอร์เจ๋งๆอ่ะจะมาเป็นกรรมการบริหารพรรคทำไมวะ ฮะ เห็นไหมอนาคตใหม่อ่ะ ธนาธรปิยบุตรช่อ พอยุบพรรคแม่งจบหมดเลยมึงไม่ต้องเป็นกรรมการบริหารพรรคก็ได้เปล่าวะก้าวไกลก็อีกแล้ว ส่วนกรรมการบริหารพรรคเดี๋ยวโดนยุบพรรคก็หมดไปแต่ไม่เป็นไรหรอกครับ มันเหมือนไทยรักไทยอ่ะ ยุบไปก็เป็นพลังประชาชน ยุบไปก็เป็นเพื่อไทย อนาคตใหม่ยุบไปก็เป็นก้าวไกล ก้าวไกลโดนยุบก็จะเป็น ก้าวไปข้างหน้าอะไรทำนองนี้ แล้วข้างหน้าผมจะบอกให้ ถล่มทลายแลนสไลด์ของจริง ก็ต้องเป็นก้าวไกลนี่แหละครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมก็มีหน้าที่นำเสนอนะครับ ยังไงก็ตามก็อุดหนุนสินค้าผมหน่อยนะครับ ผมมีกล้วยตาก ผมมี มะเขือเทศอบแห้ง ผมมี บ๊วยสามรส ผมมีกล้วยตากบางกระทุ่ม ผมมีกระถางแคนตัส ผมมี หมวกกริชโพสต์ชาแนลผมมีน้ำหอม มนตานะครับ อุดหนุนหน่อยสำหรับท่านที่จะบูชาพระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีก็ยังมีอยู่นะครับ เหลือน้อยมากเลยนะครับ ก็พูดคุยกับผมได้ใน Facebook เนี่ยนะครับ inbox เข้ามาคุย แล้วก็ ID Line กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอก็มาคุยกันได้ เช่นกันส่วนท่านจะสนับสนุนผม ไปสู้คดีก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผม จะไปที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการ นะครับ ท่านที่เข้าไปดูในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนลแล้วถ้ายังไม่กดติดตามกดติดตามให้ผมนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็ช่วยกดแชร์ให้ผมด้วย วันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน